ผมขุดไปนะครับ ผมเจอ diamond ผมรวยแล้วเย่ใจล่อง
อะไรครับ
พี่อยากให้ creeper มาตุ้มพี่เร็วๆอ่ะ ทุกคนครับผมอยากให้ creeper มาตุ้มผมสักครั้งก็ดีนะครับ ถ้ามันมาตุ้มเพชรนะครับ <gasps> ไม่เลยมันไม่ปีเลย เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กครับ ห้ามใช้ที่ขุดไม้ ห้ามใช้ที่ขุดไม้ ที่ขุด หินนะครับ แล้วก็ที่ขุดทองมันไม่ได้ครับ ที่ขุดเหล็กถึงจะทำได้อะ เราขุดเหมืองก็โคตรจะเยอะ ขี้เกียจขึ้นเนาะ สร้างกล่องได้ไหม พี่ขอตัดไม้ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ตัดก่อนชึบ ชึบ ขวานเราก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้น้อยๆเนี่ย เราไม่ค่อยใช้ดาบเลยเนาะ เราคือวันพันแมน
บางครั้งพลังวันพันแมนเราหมดแล้วเราก็ต้องใช้ดาบสิ แล้วก็มัน่ก็จะกลายมาเป็นพลังวันพันแมน
ใช
ขั้นสุดยอด
เราคือวันพันแมนมา
ถ้าเราใช้ดาบในพลังวันพันแมนเราก็จะ เป็นขั้นล่างสุดยอด
อ๋อแหลกแหลกแหลก
แม้แต่เอนเดอร์ดราก้อนก็ต้องตายภายในแล้ว
พี่ว่าถ้าเราใช้หมัดไปสู้กับ Ender Dragon จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันพันแมนปะทะ Ender Dragon โอ้โหแต่งเองซะด้วยอะ ไม่กดผิดกดผิดกดผิดไปกดตรงนั้นเลย โอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยอะไร วะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันแหลกขนาดนี้เอ้ย ท่านผู้ชมครับผมแหลกจริงๆ โอเค กดเข้าไปในกล่องครับเนี่ยสงบสุขจัง แต่ผมจะสร้างตรงนั้นครับ นี่ไง เอา pickaxe เยอะๆเลย โอเคที่ขุดแล้วก็ โอเค อ้อแหลกมากเลยอ่ะ ถ้ามันแหลกมากๆก็ขออภัยนะครับ โอเค ตอนนี้ฟาร์มของเรา ตอนนี้เราเจอ diamond ไปเรียบร้อย ก็จะโชคดีฐานพี่ก็ โอ้โห ฐานพี่เกือบหมดไปเลย ลืมดู ดินก็เยอะๆถ้าพี่ตกลาวา ถ้าพี่ตกที่สูงพี่จะเอาดินไปด้วย แต่พี่จะ นี่พี่จะเผา อย่าเอาเหล็กนะ เอาเหล็กไปก็ได้สามอัน แบ่งกันพี่ก็มีสามอัน เหมืองของเราเป็นไป ได้แล้ว ชึบแน่ เมืองเราสุดยอดที่สุดเลย อ้าวพี่เผลอไปกดแล้วใจโลก โอเค ทุกคนครับตอนนี้ ถ้าผมถึง23ไลค์ครับผมจะเปิดหน้าครับ ถ้าผมถึง23 sub เอ้ยผมขอถ้าผมถึง25 subscribe ผมก็จะ เปิดหน้านะ ครับที่ขุดเนี่ยพี่มีที่ขุดแล้ว แล้ว pickaxe โอเค มาลงเหมืองด้วยกัน เราจะได้ diamond แล้วมาลงมาดิ ลงมา
อ้าว
โอ้ย lag
สร้างบ้านตัวเองสนุกเลย
เรามาหา diamond ก่อนนะ มัน lag เลยอ่ะ เมื่อกี้กำลังชวนไปลง เอ้ย lag ครับ lag ครับท่านผู้ชม
พี่อุดทางเหรอ
พี่ไม่ได้อุดพี่ lag โอเคพี่ โอ้โอ้โอ้โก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 
ผมเจออะไรสีฟ้านะ
นั่นไง diamond ซอมบี้ใช่ไหม พี่ก็เห็นอะ อะไรสีฟ้าก็ไม่รู้ ทำจัง ถอยไปหน่อยถอย แล้วพี่จะไปขุด นี่ไง diamond ที่เอ้าเนี่ยพี่อยู่นี่ มาหาพี่ พี่อยู่ด้านล่าง เดินถอยหลังอย่าง MLG อย่างนี้ก็ได้เหรอเห็นแล้วใช่ไหม มันคือ diamond อย่ามีลาวานะ ถ้ามีลาวาจะให้ดู <gasps> diamond ไปไหน มันคืออะไร
พี่ก็ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่หรอ
พี่ได้ถึงอัน โอเคมาเดี๋ยวพี่จะแบ่งใจโลก โอ้ด้านบนก็มีว่ะ
อีกก้อนหนึ่งมันไหลมาหาผมนะครับ ดูสิครับที่มือผม
โอเค
มันอยู่นี่จ้าที่พี่ขุดไปเม็ดหนึ่ง
โอเค โอเคใจลองเดี๋ยวพี่จะเอาให้2 อันโอเคจะได้ไปคา pickaxe ไปเอาที่ไปเอา คราวนี้เดี๋ยวพี่จะเอาเองนะ
ไม่มีที่ขุดเหล็ก
พี่ไปขุดให้แล้วปะเดี๋ยวพี่ไปขุดต่อปะ มาดูด้วยกันมาดูด้วยกันจะได้อะไร ถอยดิเดี๋ยวพี่จะขุดเดี๋ยว เราจะได้ใจเรามีท็อตใช่ไหมนะ ลาวาช่วยพี่ด้วย เราไม่เป็นไรอ่ะเราตกลาวา อู้ อาบน้ำลาวา
โอ้โหพี่โคตรเทพเลยถึงเบสล็อกนะ
ใช่ เราสามารถอยู่เลย ที่เราอยู่ bedrock แล้วเราไม่ตายอ่ะ
พี่ขึ้นมาสิ
มาอาบด้วยกัน เรามาอาบ bedrock ด้วยกันสิ มาอาบ ไม่เป็นไรเชื่อพี่
อ๋อ พวกเราก็จะกลายเป็นมนุษย์ไฟใช่ไหม
เราเป็น ตอนนี้พี่ สบายเนาะ
มนุษย์ไฟมาแล้วจ้า
เราคือ Ghost Rider เราขุดบ่อลาวาดีกว่าเนาะบ่อออนเซ็น ยูฮู part นี้จะตั้งชื่อว่า ขุดหาบ่อออนเซ็นได้ diamond ด้วย โย ที่ขุดหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เพชร เราไม่ตายโอ้โห อาบน้ำออนเซ็นสบายดีเนาะ
ผมอาบจนตัวหายเลย หายไปจาก
ขุดอ้อ
โลกนี้ สูญสลายเสียหาย
เดี๋ยวพี่เจออะไรเนี่ย เราขึ้นเรากลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเรา
อันนั้นคนละทางนะ
เอาจะพี่ไหนอ่ะ อ๋อใช่ เนี่ยอ๋อนี่ไง อ๋อ
ไป กลับบ้านกัน ผมหิวจนจะตายแล้วไปหาอาหารกันเถอะ
ใช่ ไปดูแอปเปิลที่ ตอนนี้พี่เป็น Ghost Rider สีม่วงเพราะพี่ใส่ texture pack แล้วมันหายละไฟหาย โอเค สรุปว่าตอนนี้เราทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราคือ One Punch Man
และ เราก็สามารถตีจอดได้
One Punch Man เราสามารถถ้าผมสามารถไปหา Ender Dragon ได้ผมจะใช้มัน
ครบ9 นาทีหรือยังอะ
ยังเหลืออีก1 นาทีเว้ย โอเคเมื่อกี้เล่นจนเพลินเลย โอเคเราได้ diamond 5 อัน
ข้ามลงนะพี่
เราไม่กลัวตายครับเราไม่กลัวตาย อันนี้เราขออยู่ด้วยกันนะ
บ้านผมเหรอ
พี่ขออยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวชั้นล่างเนี่ยผมจะขุดตรงเนี้ยเป็นประตู
ได้ไหม
หรือก็จะเป็นชั้นใต้ดิน
โอเคตอนนี้พี่ไม่กลัวตายอาหารพี่ลดโคตรเยอะ โอ้ โอเค ตอนนี้เราก็
อ้าวเรากระโดดแล้วเราก็ไม่ตาย
ฮะ
เรากระโดด
ก็ไม่ตายนี่ก็ไม่ตายมันไม่สูง มันแค่3 บล็อกเองนะ เลือดไม่ลดหรอก ยูฮูเราแค่ปรับความ ไกลเฉยๆให้มันรู้สึกว่า มัน ดูไกลๆแต่เราไม่อยู่ไกลๆเราอยู่ใกล้ๆนี่โอ๊ย9 นาทีแล้ว โอเค ต้องพูดประโยคสำคัญ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับบ๊ายบาย ตีกันไม่ได้ใช่ไหมใช่บ๊ายบาย เอ้ยตีไม่ได้โย่บ๊ายบาย